พ่อใหญ่โทนี่ครับอดีตนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานงานบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับที่วัดสุวรรณวิจิตรครับอำเภอปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์พ่อใหญ่ควักเงินเลยเห็นไหมล่ะพ่อใหญ่ควักเงินเธอ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมนี่ อืมเงินเท่านั้นที่ knock everything นี่มีการเซลฟี่ต่างๆนะคนเขาไปรอรับพ่อใหญ่ที่สนามบินกันเป็นเยอะๆนะอืม นี่โอบกอดเนี่ยอ๋อโอบกอดพ่อใหญ่ผูกผูกผ้านี่ เรามีสสนะครับ ติดตามพ่อใหญ่ไปด้วยนี่ นี่สสภูมินะพี่ภูมิของเราอ่าเดินไปติดตามพ่อใหญ่ นี่ คนเสื้อดงเสื้อแดงอะไรมารับพ่อใหญ่กันเป็นแถวนะพ่อใหญ่ไปงานหน่อยอ่า นี่ ผูกผ้าใหญ่เลยนี่พ่อใหญ่มาในสูทนะครับแล้วก็ เนคไทสีเหลืองพร้อมติดเข็มกลัดเข็มกลัดนี้เป็น อัปเดตเวอร์ชันนะเป็นอัปเดตเวอร์ชันอ่า ป้าแจ๋นมาป้าแจ๋นนี่รัฐมนตรีประเสริฐก็เดินมานี่ นี่นี่มทมทก็มา พ่อใหญ่สุทินมานี่มากันเยอะๆนะอืม แต่เข็มกลัดพ่อใหญ่อัปเดตนะจ๊ะเป็นอัปเดตเวอร์ชัน อ่าเป็นงานของ ร่วมบวชกันนะเฉลิมพระเกียรติในหลวงครบหกรอบอ่าพ่อใหญ่ก็เดินทางมาแล้วเรียบร้อย